อ่ะแม่ค้าบัดนี้คงสิถึงเวลาสมมาภาควรแล้วสิผ้านะคะพี่น้องเฮ้านะคะ ไปพอกับนะคะน้องธิดาลาวศรีวิไลกับเจ้าของผลงานเพลงจากใจคนลาวหอบฝันข้ามโขงนะคะ พี่น้องพร้อมไปเนาะค่ะ พี่น้องพร้อมไปเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะพี่น้องพร้อมแล้วค่ะ เสียงปรบมือต้อนรับค่ะ การมาของน้องธิดาลาวศรีวิไลจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง กับน้องธิดาลาว ศรีวิไล
เด็กสาวบ้านนอกก็เรือชีวิตออกจากนาบ่ฮู้อารมณ์โชคชะตา สิพาไปทางใดนอ จากนาลาทินผมกราบลงดินกราบลาแม่พ่อ ดิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อผ่านตอมอโบกมืออาลัย อยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกลหวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวังให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ขี่เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยันยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้พัก เพื่อคนข้างหลังลำบากสำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู่เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้งมา อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันตะวังให้แม่พ่อเพิ่นพ่อ ได้ขี่เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากสำใด ก็ตามทางทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู่เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้งมา ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือสวดเป็นแรงใจให้กับน้องธิดาลาวผู้วิไลนรกันนะคะสบายด
สีบายดีค่ะ
โอ้ยอีหลาจะเป็นผู้เป็นตาหักเป็นตาแพงนะคะน้องธิดาลาวนะคะเจ้าของผลงานเพลงนะคะอีอย่างเนี้ยก็ล่ะ
หอบฝันข้ามโขงค่ะ
หอบฝันคางโค้งแล้วก็จากใจสาวลาวเนาะ
แมนค่ะ
นะคะ
พูดหน่อยๆมาเสียงดีแต่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
อีหลาอายุจักปีเราก็
จักปีลูก
อายุ12 ปีแล้ว
อายุ12 ปีแล้ว พี่น้องนะฮะนี่คือต้นกลางทางวัฒนธรรมนะคะที่สีอนุรักษ์เป็นมาอนุรักษ์ผลงานเพลงหมอลองหมอลำนะคะศิลปะสืบสานต่อๆไปนะคะนี่คือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดได้นี่ถือว่าป้าควรได้ยินแต่เสียงเนี่ยคงว่าจะได้เห็นไกลๆปื้อ
ค่ะ จ้า
อีหลาแม่นี่ตีดาล่าเพิ่นว่า อีหลากินข้าวกับหยังมาเสียงดีแท้ลูก
จ้า
กินข้าวกับปลาแดก
ว้าย
นั่นเห็นบ่
นี่คือกินซูเมอร์อยู่เสียงมันก็ง่วงออกลูกแท้
บาง หันได้ยินว่าหนึ่งเขาก็เป็นได้เพิ่นว่า
อะไรก่อนค่ะ
หนึ่งเขาก็เป็น
หนึ่งเขาก็เป็น
แม่นค่ะ
คันหนึ่งบ่สุกมันเป็นยังไงล่ะ
หนึ่งบ่สุกบ่ค่ะอัน
มันมาบัด
มันบ่สุกเด้ถ้าว่า สมมุติเฮามีจังสี่แม่นบ่ค่ะเฮาว่าจังสี่ถ้าว่าเฮาฝ่าวเกินไปนี่มันสินึ่งข้าวบ่สุก
จ้า
โดย
ที่หนึ่งเขาประสุ
แม่นค่ะล้างถ้วยบ่ร้อนพร้อมค่ะ
โอ้ล่างถวยกับบ่หลอน
เพราะว่าหนูก็เคย
นั่นพี่ดาเราบ่เคยหนึ่งเขาบ่สุกเราบ่เคยล้างถ้วยบ่หลอนดอก
แสดงว่าเป็น
เนาะ
นักร้องยอดกตัญญูหนึ่งเขาก็เป็น
แมนแล้วค่ะ ค่ะใช่แล้วอดีตถือว่าเป็นธรรมเนียมของพี่น้องทางสปป.ลาวเนาะนะคะเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเหตุการณ์เหตุงานซอยพอซอยแม่ตั้งแต่น้อยๆนะคะเนาะเอาบัดนี้ค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวถามน้องก่อน
ถามว่า
น้องก็สิฟ้าวให้
ไปกับมักซออยู่ดิมักซอดาราเนี่ยข่อยมัก
มีความ มีความรู้สึกจังใดที่ได้มายืนบนเวทีเพชรสะออนมื้อนี้อีหลามีความรู้สึกจังใด
น้องธิดาลาวก็รู้สึกดีใจหลายหลายค่ะที่ น้องธิดาลาวก็ขอขอบคุณ พ่อผู้ใหญ่บ้านค่ะ แล้วก็แม่พรพิรดีที่ให้น้องธิดาลาวได้มาฝากชื่อฝากเสียงนะคะได้มาแสดงความสามารถน้องธิดาลาวก็ขอขอบคุณหลายหลายค่ะ
นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณทางด้านของอาจารย์ภูศรีวิไลด้วยแล้วกันนะคะที่ให้โอกาสกับพวกเราทีมงานเพชรลำเพลินนะคะซึ่งในวันนี้ในทีมของเพชรสะออนคอมโบนะคะได้ให้น้องนะคะธิดาลาวและพร้อมกับน้องปรารถนาได้ขึ้นมารับเชิญในเวทีของเขาในมื้อนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
เอาแอดดี้ค่ะ
ครับผม
เบาๆหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวให้น้องธิดาลาวได้มอบผลงานเพลงบนมวลเนาะให้พี่น้องเฮาได้สนุกสนานและก็ให้พี่น้องเฮาได้ร่วมขึ้นมาเต้นแจมน้ำกันแล้วกันเนาะนะคะ
แอนผ้าเนาะ
นักร้องก็น่ารักแดนเซอร์ก็น่ารัก
จ้า
โตหน่อยๆพลังเสียงจากมาตาไซพี่น้องน้องธิดาลาวนะคะสวยด้วย
กับผลงานเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอน
สนุกสนานน้ำกันนะจ๊ะ
น้ำตาไหลพังเต็มหัวบ่บ่สวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมอมเสือคือสันผู้ดีรักบ่พี่มองมนทนผมชอบความรักสัวเข้าให้จอยขอใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยย่านเจงใจหุ่นมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือช่างกดคอยพี่จังอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม จมนางทนเอาไว้ จมนางทนเอาไว้รักไผนางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันกันมันรักแต่อายขอรับความจริงยิ่งใจเดียวเบิ่งเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวผีนางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ้านสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้วมันนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า
ม่วนพี่น้องม่วน
เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามที่ไปดังรอยฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จังอย่าปล่อยให้ลวงนอนอกตรม ตรมนางทนเอาไว้ถึงตรมนางทนเอาไว้รักใครนางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันกันมันรักแต่อายขอรับความจริงยิ่งใจเดียวเบิ่งเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวผีนะขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มมันนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า
สานต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงบอลอ้ายมีรักเดียว
พิเศษพี่น้องด้านหน้าไลฟ์สดเด้อค่ะ วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลัน หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาฝัน วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้จะรักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำฝันขอเสียใจให้แม่นขายก็ขายน้องขายห้องเท่าใดรับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อสิขอสื่อไว้ไปสอนกอดควง กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่เขาเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ มา ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำละคำหลายครั้งหลายเล่าหาเขาท้อพุ่งท้อฟ้าหนักหนาแม่นดังหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งสองมองละเหมือนคนใกล้ตายของวอนพี่ชาย หากเดียวเด้อ
กับผลงานเพลงสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
คนเกษตรวิสัยไอ้พาหนุ่มไพรว่าไกลกันจาก เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอาจารย์
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 อาจารย์
แป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว
อัน
หนูตื่นเต้น
ตื่นเต้นสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง โอ้ยเนาะ
แม่งเขาหลงติ
มันก็ตื่นเต้นโพด
เธอไปแข่งเลือดน้องหอยผุนไหมเนาะ
โอ้ยตี
มาเอียดที่เป่าหัวให้
<laughs> ว่าไปยังดอกอัน
อันเลยคง
อันไหนก็ค่ะ
เลยคง
เอาเลยคง
เลยคง
เพราะน้องมุก
ไปฮอตดอก
น้องเขาซื้อดอก
เป็นมุกโอ้ยจะไปตาหักไปเป็นลูกแม่สละแม่สิเลี้ยงเอาดอก
เล่นมุกดี เล่นมุกดีพอดีมันเป็นตลกน้ำตัวไอ้ซะละ
เอาสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังไหมอีกรอบละกันจ้า
จากกันวันออกพรรษาถึงเหมันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปีในว่าฮักน้องคนดีเป็นยังบ่มีจอมอจากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเข้าไปก็โท ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวพันนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน คง บ่คิดพอ บ่คิดบ่ใช่ไหมขอคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวอายคงลืมดอกดิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแดดดินคงสิไม่มาม อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำในงานทำอยู่หุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่ปล่อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือผู้ใจหัวใจคงทำด้วยหิน มาไปกินหมูแฮมสุกี้เจ้าไปกินหมูแฮมสุกี้เฮ้ไปมีคนโกกอกายอยู่กลุ่มของสุขเลยล้นหาหมนแต่ผู้สาวน้องในข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นรอใช้คืนถิ่นสาวกาลสินธุ์เมื่อหวังแล้ว
กับผลงานเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงขอแล้วบ่แต่งพี่น้องขอแล้วบ่แต่ง
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบกันเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวบางหน้าของตัวในแม่ แฟนเจ้าแฟนเธอไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยสาวแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด็กผู้ชายทุกรายเจ้าจะสิบอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นมันต้มเก่งหลายต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าท่านบ่เอาตั้งมาขอมามันจะแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วไม่เฉยผู้ถูกเฉยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยังห่างเอ่ย เลี้ยวเบิ่งหน้าของตัวในแหวนแฟนจะเป็นทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าถึงสีก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นมันต้มเก่งหลายต้มโหลดอายอันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าคันบ่เอาตั้งมาขอมามันก็แห้งตั้งท่ามันไอดินแล้วฟ้าพอแล้วมีเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู่ขอ กันยังห่างเอ่ย ขอบพระคุณค่ะ
หมดรอบนะฮะป้าดอีหลากินแม่หั่นนี่เข้าไปยังไหนเหรอ
พบเข็ดเลยว่าต่อไปการฟ้อนการร้องบ่ต้องห่วงเลย
จ้า บาทรองกันยังคือบาทฟอนกันยังคือแม่ฮันนี่สีอีสานอีหลามีนักห้องที่เป็นไอดอลคือผู้ใด
ขอบคุณค่ะ
นักร้องได้ดวงใจ
แม่ฮันนี่สีอีสานค่ะ
แม่ฮันนี่สีอีสานเกิดท่านเป็นบลา
บอค่ะตอนนั้นจักหนูเป็นล่มเป็นแรงอยู่ใส่บุค่ะ
แล้วไต่พ่อสอกูเกิดผลไหมอีหามันจะมาเกิดท่านจังไหน
เอาตี จักเหลียวเนาะ
มันคนละพ่อสอกันเลยดิ
เอารอบตายพ่อสอเขาเกิดตีแม่ฮันนี่
เออสามหามึงสินำเพิ่นเล่าไปบ่ล่ะ
โอซัมพ่อ เอาบอเดียว
ดิ
<laughs> เอาน้องอันธิดาเล่าค่ะจังไหนฝากพี่น้อง FC ทางพ่อละพ่อให้ซอยติดตามอีหลาน้ำในเด้อละกะวิ่งว่อนเพิ่นแน่ว่าให้อีหลามาขึ้นหันใหญ่เพชรลำเพิ่นน้ำอีกจักรอบเด้อเอาเว้าลองบอกกับพี่น้อง
เออ
FC เพชรลำเพิ่นเบิ่งแน่
ค่ะน้องธิดาเล่ากา แต่ว่าหนูอ่ะเป็นตาไดสิมาขึ้นอีกรอบอยู่บ่ล่ะค่ะนี่
ฮะ เอาได้แล้วเนาะเนาะ
ได้อยู่บ่ค่ะ
ได้แล้วเนาะ
โอ้ยบ่ย่านเปียงบ่ค่ะหนูกินขนมหลายเด้
บ่ได้ใส่มาต่อยบักม่วงกับแง่ไข่มดแดงมาลองเพลงนี่แหละ
โอ้ยบ่เสียดอกว่ากินหลายผู้น้อยจังสี่จังหลายก็สิหัวอาหารปลาดุกส่วนละกูว่า
อัน
ปาด
โอ้ย
คำเข่าหนูนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ
ครับสำไหน
โอ
แม้่บัดนี้
ยเขาค้ำบักตูม เอากินให้มันใหญ่ขึ้นก็เอา
เอาอันลองฝากพี่น้อง FC เป็นลำเพลินนะคะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
ค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องธิดาเล่าแล้วกา เดี๋ยวหนูอ่านก่อนหนูให้อ่านบ่ออกแล้วจะสิอ่านได้หยังบุ
อเพชรสะออน
เพชรสะออนนะคะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เอิญอีหลามาขึ้นห่านพิษห่านใหญ่น้ำอีกจักรอบในเด้อจ่าวางสีแล้ว
ค่ะเอิญอีหลามาขึ้นหานใหญ่อีกจักรอบแน่เด้อค่ะ
ครับเสียบมือสวดให้น้องธิดาลาวแล้วกันค่ะเอาวันนี้เอียสิบทันให้ไปใส่เด้
ค่ะ
สิให้นางเศร้ามีแห้งก่อนเอียสิมีรอบเซอร์ไพรส์ให้อีหลากับศิลปินนางเอกน้อยของวงเอื่อยอยู่
คือบอกใช่ไง
เข้าแม่นบ่ค่ะ
เมียน
ว่าธิดาเล่านี่ปะทะธิดาไทยวะเถอะ
แมนแล้วแต่ว่าตอนนี้ให้อีหลาเศร้ามีแห้งจะข้าว อีหลามักกับผู้ใดก่อน
นั่งเขาน้ำก่อน
มากับพ่อผู้แม่พึ่งค่ะ
โอเคแล้วก็อีกอันเอื้อยอีหลาซื้อหยังก่อนฮื้อผู้มานำกันแม่
ปรารถนา
เอื้อยปรารถนาโอ้ยข่อยหูเยอะขอท่านตาถามซื่อๆ
อ้าวก็เฝ้าไล่หนูลงโพดกับท่านได้ฝากเพลงหยังอยู่
โอ้โอ้โอ้ฝากเพลงฝากเพลงโอ้ย
นั่น ภาษีว่าเป็นสั้นอยู่
ค่ะน้องธิดาลาวก็ขอฝากผลงานเพลงขออนุญาตสู่ในเด้อค่ะสิไปเข้าห้องอัดมืออื่นค่ะฝากพี่น้องติดตามและก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจน้องธิดาลาวในเด้อค่ะ
อัน
ขอบคุณค่ะ
มีซิมเปิลให้ฟังจากหน่อยก่อนบ่ขออนุญาตสู่
มีค่ะ
เอาจากหน่อยในจากหน่อยเนี่ย
ช่องไหน
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
เอาทั่วหางอึ้งนี่ก็ได้ดอกละ
เอา
ไม่กล้าหยุดรอเมื่อแม่พ่อเพิ่นยังยากจน จะสู้ดิ้นรน ไม่อ่อนแอแม่เหนื่อยบ่ท้อ ถึงไกลแค่ไหน หนทางพร้อมสิย่างต่อ จะไม่หยุดอ้อนวอนขอ ให้โชคชะตาเห็นใจ ขอบพระคุณค่ะ
งัวแสบงัวเลิกเนาะ
ครับพี่น้องค่ะ เอาดีเอามาแค่จิบจิบ
แล้วขึ้นหอดพ่อหอดแม่ข่อย
อ่ะโอ้ยเนี่ย
เพลงมันซึ้ง
ซึ่ง
มักบองเดียวนี่แหละ
อะไร
ถ้าบ่ฮอดนี่ไม่ค่อยมัก
เอาพี่น้องจังไดฝากติดตามเด้อน้องสิเขาห้องอัดมืออื่นนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องธิดาลาวด้วยแล้วกันเด้ออย่าฝากคว่ำในเด้อหลาเด้อ
ค่ะ
แกะเพลงพรพิรดีจากเพลงสองเพลงในเด้อ
<laughs> ช่องไหน
เนี่ย200ติโอเคเดี๋ยวสิเอยสิอันสแกนใจ ให้หลายก็หัน
มาหาเงินโดยตรงเลย
มาหาเรื่องโดยเงินโดยตรงเอาตอนนี้หาอีหลาเศร้ามีแห้งจากข้าวเนาะ แล้วจะพานะฮะเอาอีหลาเอาเชิญเข้ามีแห้งจากข้าวบันนี้สิพาพี่น้องเฮาพอครับนะฮะอีกหนึ่งศิลปินนะคะจากบ้านศรีวิไลนะคะก็คือน้องปรารถนาศรีวิไลเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องปรารถนาแล้วกันจ้า